ว่าอยากสร้างแบรนด์ นะหรือว่าที่มาที่ไป
พี่ดาว
โกลิโกอัลมอนด์โคกะ Business Personal
จริงๆแล้วจะอยากจะเรียนถามว่า
สวัสดีครับ
ไปให้สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น
อืม
วิตามินอีคือสิ่งสำคัญ
ครับ
และอีกสำคัญหนึ่งคือไฟเบอร์
อืม
ไฟเบอร์ทุกคนก็จะงงอีกว่า เฮ้ย
น้อง
พูดแล้วนะ
ผมล้อเล่นผมล้อเล่นเขาเขารู้ว่าทำได้บ้าง
ครับ
อ่าอันนี้ a little bit a little น้อย
ครับ
ใช่
ทำพอทำได้
ทำบ้างนะเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนชอบทำอาหารด้วยอะไรเงี้ย
ครับ และเอิร์ธนะครับ
ทำบ้างเหมือนมิกเลยครับ แต่นี่อย่างที่บอกว่ามิกทำบ่อยกว่า ซึ่งผมก็จะทำทีก็คือเราต้องเลือกวัตถุดิบที่ดี
อืม
เออ
อ่า
แล้ววันเนี้ยเรามี challenge กันใช่ไหม
เออ
เราเลือกวัตถุดิบที่ดี
นั่นก็นั่นก็คือ
นมกุริโกะแอลมอนด์โคกะ
เออหมายถึงว่าจะไม่แกงมันต้องแบบแทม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 วัตถุดิบคือ
นมกุริโกะแอลมอนด์โคกะ
เออปรบมือดังๆโอ้โห
น้ำร้อนนี่ก็อยู่ในอุณหภูมิแล้วก็อยู่ในอัตราส่วนที่พอดีสำหรับสอง portion นะครับนี่และขั้นตอนต่อจากนี้ต้องทำอะไรครับคุณเจเร่ครับ
ใช้ฉะเซนตีเป็นรูปตัว M ครับ
ชาเซน ตีรูปตัว M เดี๋ยวดูไปฮะดูฮะว่าเขาจะตีเป็นรูปตัว M หรือว่ายังไงฮะ
ก็คือเหมือนรูปหัวใจอะพี่
เอ้ยอ่าลองดูลองดูเป็นรูปตัว M นะฮะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไปไปมามาโอ้ตอนนี้เป็นรูปตัว O แล้วนะ
พี่ก็พูดเกิน
อ๋อเป็น M ก็ได้เอาเป็น M อ่าได้ได้พอได้กลิ่นชาเขียวบ้างไหม
กลิ่นมันแบบโชยมาเลยอ่ะ
อืมนี่ฮะหอมหอมนะฮะไปเรื่อยๆฮะ
อยากดื่มแล้วอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้มไปไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อันนี้ฉะเซนครับ โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวเจเร่นะสอนน้องเอิร์ธน้องบิ๊กเลยใครต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกเลย
ผมรู้ว่าผมเนี่ยจะกรองชาเขียวแล้วผมจะทำการเอ่อเขาเรียกว่าบดไง
อ่ามันเป็นการ blend เขาเรียกว่าชาเซน
ชาเซน
ชาเซน
โอเค
ありがとうございます
อ่ากุสาม
นะอ่ะเดี๋ยวให้เราต้องตักกี่ช้อนฮะเจเร่ฮะครับ
ร้อนมากร้อนมากจริงๆอ่ะเหนื่อยเหนื่อย เข้าใจได้สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเออทำยังไงดีให้มันรู้สึกว่าร่างกายมัน fresh แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น
อ๋อ
เราเลยเลือกที่จะแบบว่าดื่มนมหรือว่าทานอาหารที่เรียบง่าย
ครับ
ง่ายในการทำ
อ่า
ง่ายในการกิน
ครับ
อย่างมอนโคกะมัทฉะลาเต้
เออ
สูง ญี่ปุ่น Japan เฮ้ยอะไรอ่ะ ช็อกโกแลต
อ่า
ผมเลยใช่ปะ
ใช่ครับ หนึ่ง
ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลดีดี
โอ้ยพอคุณเอ้ย ไม่สงสารเอิร์ธบ้างเลย และเอิร์ธพร้อมแล้ว
แย่แล้ว
เริ่มฮะ อย่าว่าแต่เอิร์ธเลยยังไม่ทำไม่ทันเหมือนกัน
กูริโกะแอลมอนด์โฮกะคาเฟ่
เออ อะไรสูงอะไรสูง
ตัวเองไอ้ของ
ของตัวเอง
เออ
ไฟเบอร์สูง
เออ
เออ
ต่อที่
ญี่ปุ่น Japan
อ่ะฮะ
Japan หรือญี่ปุ่นนะ
ใช่ใช่ใช่ช็อก
ถูกแล้วถูกแล้ว
ญี่ปุ่น
ช็อก
ถูกแล้ว
ญี่ปุ่น Japan
ช็อกอะไรช็อกอะไร
ช็อกโกแลต
ต่อฮะ
แล้วก็อะไรแล้วก็อะไรของมิกอะ
อ่ะฮะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลดีดี
นี่
และต่อที่คุณคือ
เออ
โอ้ลืมเลย
ตัวเองเอาใหม่
ต่อต้านอนุมูลอิสระ
เออมันจะไปถึงเมื่อไหร่กันเชียวพร้อมแล้วมาต่อฮะ แชร์ ครับเอาอีกหนึ่งช็อตครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสามแชร์ เออแล้วก็กล้องหลังด้วยนะครับ กล้องหลังครับกล้องหลังครับหนึ่งสองสาม อ่ามีใครส่งยาแก้เคล็ดขัดยอกมาไหม
แถมแล้วกัน
บาริสต้ามือใหม่แต่ทำได้ขนาดนี้สุดยอดเลยอ่ะ ห้าสี่สามสอง action ครับ เอ้ยเหนื่อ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 ยนิดหนึ่งเหนื่อยนิดหนึ่งโอ้โอ้ยเพลียเพลียเพลีย เหงื่อออกเหงื่อออกเพลียเพลีย อ่ะอุ้ย กลิ่นหอม มาจากญี่ปุ่น อืม หอมมาสดชื่นดื่มแล้วฟิน <laughs> นี่อันดื่มไหมครับดื่มไหมครับ อ่ะไม่แบ่งใครไม่แบ่งใครเพราะแก้วนี้มิกซ์จอง
แต่ผมไม่ต้องเอาหลอดแทงจมูกเนาะ
<laughs> อร่อยจนแบบทุกส่วนอยากชิมไปพร้อมกัน
โอเคโอเคโอเค
โอเคอร่อยถูกใจไหมฮะ
ครับ อร่อยถูกใจมากครับผมแล้วก็
ครับ
คือกลิ่นอัลมอนด์เขามีแบบความเป็นลักษณะเฉพาะมากคือแบบ
อืม
กลิ่นมันหอมแล้วเวลากินเข้าไปมันแบบ ปึ้
เออ
งตีจมูกขึ้นมาแล้วแบบหอมหวานแล้วแบบพอกินกับมัทฉะแล้วแบบ
ใช่ ครับ
<laughs> มันแบบว่าแบบ
เข้ากัน
เออ
เฮ้ยเหนื่อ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 ยนิดนึงเหนื่อยนิดนึงโอ้โอ้ยเพลียเพลียเพลีย เพลียออกเหงื่อออกเพลียเพลีย ฮะอุ้ยกลิ่นหอม มาจากญี่ปุ่น อื โอ้น่าสดชื่น ดื่มแล้วฟิน <laughs> นี่อ่ะดื่มไหมครับ ดื่มไหมครับ อ่ะไม่แบ่งใครไม่แบ่งใครเพราะแก้วนี้มิกซ์จอง
แต่ผมไม่ต้องเอาหลอดแยงจมูกเนาะ
<laughs> อร่อยจนแบบทุกส่วนอยากชิมไปพร้อมกัน
โอเค
โอเค อร่อยถูกใจไหมฮะ
ครับ อร่อยถูกใจมากครับผมแล้วก็
ครับ